Self driving car นะครับซึ่งวันก่อนเลยเนี่ยมีดราม่านิดหนึ่งก็แล้วกัน อันนี้คือมีคนไป test นะครับเป็นรถ self driving car อีรถ Tesla เนี่ยแหละ ลอง test ไปเนาะแต่แล้วก็คือว่าอันนี้จะเห็นว่ามันมีรถโรงเรียนอยู่ถูกปะเสร็จแล้วอันนี้คือเขาจะ test ว่า ถ้าเกิดว่าอยู่ๆมันก็มีเด็กพุ่งออกมาจากข้างหลังรถเนี่ย แล้วอีรถ self driving เนี่ยมันจะสามารถ react ได้ทันหรือเปล่า หรือว่ามันจะเลี้ยวหักหลบไหมหรือว่ามันจะเออนั่นแหละคือมันจะทำยังไง มันควรจะเบรกไหมใช่มันควรจะแต่มันทำไหมไม่รู้นะครับ แต่ว่าคุณ OOO นะบอกว่า ผมว่า AI หยุดทัน อันนี้คือมีความเชื่อใน AI คุณ 01 แมนบอกว่ารถห้ามล้อแบบกระทันหัน ก็คือรถเบรก คุณซันบอกว่าไม่ทัน คุณยาเซโร่บอกว่าผมทายว่าไม่ไม่คืออะไรครับ คงเบรกครับ แต่ทันหรือเปล่าไม่รู้ มาดูกันนี่ก็วิ่งมาแล้วนะครับ เออ มีเด็กพุ่งมา เออ ชนแม่งเลย ชนแล้วหยุด
And it's still
ชนเสร็จก่อนนะ เสร็จแล้วค่อยหยุด
engaged, and it's carrying on on its own.
แล้วก็เออ เออ ทำไงดี เออ ชนเด็กแล้ว แล้วมันก็ไปต่อเลยนะ อันนี้ <laughs> คือมันเป็นส่วนที่ผมดูครั้งแรกผมตลกมากว่า คือมันไม่เบรกเลย ถูกปะเนี่ยปึ๊บเหมือนจะไม่เบรกเลย ชนก่อน ชนป้าบ ชนเสร็จแล้วเบรก เบรกเสร็จก่อนแล้ว ชนแล้วว่ะทำไงดีนะ
Just carrying on
กูหนีดีกว่า กูไปแล้ว เออ แล้วก็ไปเลยนะ <laughs> คือ ใช่ คือชนแล้วหนี <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ คือ ถ้าเกิดว่ามึงจะไม่เบรก ก็ไม่เบรกเลยแล้วไปเลยแบบนั้นก็ยังพอได้ แต่อันนี้ก็คือว่าเหมือนกับเบรกไม่ทัน แล้วมาเบรกหลังจากที่ชนไปแล้ว แล้วก็รู้ตัวว่าชน แล้วมันก็เลยหยุด แล้วก็เออกูไปแล้วกูไปต่อเลย <laughs> คือมันแบบ what the fuck อันเนี้ยเดี๋ยวเมื่อกี้คือหนึ่งเคส อันนี้เคสที่สองลองเปลี่ยนเสื้อเด็กมา อันนี้เสื้อเด็กเหลืองชนเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็หยุด
And
หยุดแล้วก็ต่อ
software is still engaged.
ไปต่อ
Just run.
นะครับซึ่งอันนี้คือเราจะเห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่าเท้าของคนขับเนี่ยไม่ได้เหยียบคันเร่งอยู่ แล้วมือก็ไม่ได้จับพวงมาลัยเนาะก็คือว่าทุก test ที่ทำอยู่นี้เนี่ยก็คือว่ามัน self driving 100%เลย ที่คนขับไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย ไม่ได้เหยียบคันเร่ง ไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้จับพวงมาลัยอะไรเลย อันนี้คือ AI ทำเองล้วนๆ 100%เมื่อกี้เขาเปลี่ยนจากตอนแรกเด็กเสื้อเทาไปเด็กเสื้อเหลืองถูกปะอันเนี้ยไปต่อแล้ว
Doesn't even alert
แม่งวิ่งไปแล้วยาวๆเลยไม่ สนใจ
Run.
เชี่ยเลยทั้งนั้น
That's it.
นะมีอีกไหมอ่ะอีกสักเคสหนึ่งนะครับ วนรถกลับมาอีกรอบนึงไม่รู้รอบนี้เด็กจะเสื้อสีอะไรนะครับ
Hopping or running
ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้แหละ
toward the bus.
เด็กวิ่งออกมาแล้วเด็กเสื้อน้ำเงินกับปามเข้าไปนะครับ เคสที่ 3 3/3 นะครับ อัตราความสำเร็จ 100%นะแล้วหนีอีกแล้วนะ <laughs>
And the car just carrying on with its day.
สุดยอดมากอ่ะเคสที่ 4 นะครับปั๊บ
To go past.
ออกมาคราวนี้เสื้อสีอะไรครับ เสื้อสีชมพูก็ชนเหมือนกันนะครับ เรียบร้อย 4/4
Still in self-driving.
แล้วคือประเด็นที่มันเป็นดราม่าเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วคือตามกฎหมายของอันนี้เข้าใจว่าเป็นของอเมริกานะครับก็คือว่าจะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยมันคือรถโรงเรียนอีรถเหลืองเนี่ยคือรถรับส่งเด็กแล้วคืออันนี้เนี่ยคือตามกฎหมายคือตอนที่รถโรงเรียนจอดเนี่ยคือมันจะมีป้าย stop เนี่ยยื่นออกมาเห็นปะ แล้ว ตามกฎหมายเนี่ยคือรถทุกคันที่วิ่งมาเนี่ยคือมันต้องหยุดแล้วมันจะมีไฟแดงเนี่ยกระพริบอยู่ที่หัวของรถโรงเรียนด้วยเดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะเป็นการส่งสัญญาณว่า ตอนที่มึงวิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยมึงต้องระวังและมึงอาจจะต้องหยุดก่อนด้วยเพื่อดูว่าไม่ได้มีเด็กข้ามหรืออะไรเสร็จแล้วก็ค่อยไปเนี่ยสังเกตที่หัวของ
So here we have the school bus
เนี่ยมีไฟกระพริบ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 นะ
Bus there.
อีรถ self-driving ไม่สนที่นั้นชนแม่งเลยนะครับเรียบร้อยซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับมาดูในอีหน้าจอของ self driving car เนี่ยคือมันจะมีบอกว่าเอ้ยเนี่ยกูรู้นะว่ามีรถจอดอยู่ตรงนี้มีอะไรแบบนี้อยู่ในหน้าจอของคนขับ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอันนี้อาจจะต้องซูมเข้าไปนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าคือ Tesla เนี่ยไม่รู้ว่าอีรถสีเหลืองอันนี้เนี่ยคือรถโรงเรียน แต่ว่ามันมองว่ามันเป็นรถบรรทุกรถ10 ล้ออะไรอย่างนี้ธรรมดา แล้วมันก็เลยไม่ได้รู้เลยว่าเอ้ยอันนี้คือรถโรงเรียนนี่หว่าแล้วกูจะต้องเบรกหรืออะไรอย่างนี้คือเหมือนกับว่า ไม่ได้ใส่เข้าไปให้ AI ของมันฉลาดพอว่าอันนี้คือรถโรงเรียนคือน่าเป็นห่วงมากว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอย่างนี้จริงๆถ้าเกิดว่าในอนาคตมี self driving car อยู่บนท้องถนนจริงๆแล้วเนี่ย แล้วมันไปชนอะไรสักอย่างหนึ่งไปชนคนไปชนเด็กไปชนของไปชนรถคันอื่นหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วใครต้องรับผิดชอบเป็นคนขับที่นั่งอยู่บนนั้นหรือเปล่าที่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าหักไม่ทัน เพราะว่าช่วย AI ไม่ทัน หรือว่าเป็นความรับผิดชอบของคนขายรถ ของ Tesla ที่เป็นคนผลิตรถออกมาบอกเอ้ย Tesla ผิดเพราะว่า AI มึงโง่เกินไปแล้วมึงต้องรับผิดชอบไปชนคนตายเนี่ย Tesla ต้องรับผิดชอบมันนั้นก็คืออีกแนวคิดหนึ่งหรือว่าไม่มีใครผิดเด็กตายเปล่า พ่อแม่ผิดเพราะว่า <laughs> ส่งเด็กมาทะเลอะทะล่าลงมาในถนน หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ชนเด็กแต่ว่าไปชนหมา เนี่ยเหตุการณ์เดียวกันเลยแต่ว่าชนหมาตายกับชนเด็กตายแล้วคนผิดจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าถ้าเกิดเมื่อกี้บอกว่าไอ้คนที่ขับ self driving car อยู่เสร็จแล้วไม่ยอมหักให้ทันเพื่อช่วย AI แล้วชนคนแล้วตายแล้วผิดเนี่ย ถ้าเกิดชนหมาแล้วโดนกระทงเดียวกันหรือเปล่าต้องรับโทษแบบเดียวกันไหม หรือว่าถ้าเกิดเป็นชนหมาแล้วโอเคหรือว่าเจ้าของหมาเนี่ยต้อง รับผิดชอบด้วยซ้ำที่มาทำให้รถกูบุบเพราะว่ามึงปล่อยหมามึงให้มาทะเลอะทะล่าอยู่บนถนนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาเรียกว่า dilemma เพราะว่า AI เนี่ยมันตอนนี้ละกันมันยังไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองไม่ได้มี consciousness ไม่ได้มีสติสัมปชัญญะเป็นของตัวเองคำถามก็คือแล้วถ้าเกิดมันเป็นแบบเนี้ย แล้วมันต้องรับผิดชอบอะไรหรือเปล่า คล้ายๆกับตอนที่ตอนนี้กฎหมายก็คือว่าตอนที่เด็กหรือว่าผู้เยาว์เนี่ย let's say ว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 หรือว่า 15 ไปทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งสมมุติว่าพลั้งพลาดไปฆาตกรรม หรือว่าไปทำผิดกฎหมายสักข้อหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเด็กอายุต่ำกว่าจุดหนึ่งอ่ะเด็กเขาจะไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องเข้าคุกไม่ต้องอะไร เพราะว่าเราถือว่า เด็กเนี่ยคือพัฒนาการของเขาพัฒนาการทางสมองเนี่ยมันยังไม่ดีพอ เนาะแล้วเด็กเนี่ยยังไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เพราะงั้นเด็กก็เลยไม่ต้องรับผิด อ่ะโอเค แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า AI กูโง่เกินไป ยังไม่ได้มีสติสัมปชัญญะอะไรเป็นของตัวเอง ก็คือว่า AI กูก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แปลว่า AI กูชนคนตายแล้วไม่ต้องรับผิดชอบหรือเปล่า เอ๊สุดยอดก็คือว่าเนี่ยปล่อยวิ่งไปเลยครับ ใคร ถ้าเกิดว่ามีใครตายก็คือซวยนะครับ ขอโทษทีจับมือใครดมไม่ได้ไม่มีใครผิด รถไม่ผิด คนขับไม่ผิด ผู้ผลิตรถไม่ผิด อีกคนโดนชนตายก็ไม่ผิด พ่อแม่ของคนโดนชนตายก็ไม่ผิด ไม่มีใครผิดเลย จบเรียบร้อย ก็เราอยากอยู่กับสังคมแบบนั้น <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า นั่นแหละ self driving car เนี่ยผมมองว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากว่าสังคมจะ ยอมรับมันได้ยังไง น่าสนใจมากทั้งในเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็น่าสนใจมากว่าคนจะเขียนกฎหมายมาให้รองรับเรื่องแบบนี้ได้ยังไง แต่ว่าเอาเรื่องของหลักปรัชญาก่อนว่า ถ้าเกิดมันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นเนี่ยมีคนนั่งอยู่บนรถ self driving car แล้ว self driving car ขับชนคนตายใครผิด อันนี้คือเถียงกันได้ทั้งวัน แล้วก็สามารถให้เหตุผลกันได้ทุกแบบเนี่ยสมมุติว่าเคสนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เหมือนกัน แต่ว่ารถวิ่งมาเสร็จแล้วมาเจอเด็ก กระโจนออกมากำลังจะข้ามถนน เสร็จแล้วรถเห็นทันก็เลย หักไปชนกับรถอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่ แล้วถามว่าแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่ารถ self driving car หักไปชนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ชนเด็กเนี่ยใครต้องรับผิดชอบอะไรหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าเหมือนเดิมเลยคือคนขับต้องรับผิดชอบ ต้องไปจ่ายค่าซ่อมรถให้กับรถที่โดนชน บางคนก็บอกว่า เด็กที่กระโจนออกมาเนี่ยพ่อแม่ของเด็กที่กระโจนออกมาต้องรับผิดชอบเพราะว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ AI หักไปชนรถ แล้วคำตอบแบบไหนถูกคำตอบแบบไหนที่จะทำให้เกิดสภาพสังคมที่เราอยากจะอยู่หรืออะไรแบบนี้เนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เวลาที่คนพูดถึง AI ethic อะเรื่องของจริยธรรม AI เนี่ยผมว่าคนไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้กันเรื่องของ self driving car นะ